ในวันนี้ผมจะมาอัปเดตเพิ่มเติม BLOCKBANK หลังออนไลน์จ่ายผลตอบแทนมาได้แล้ว สิบแปด วัน มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมบ้าง แล้วผมได้กำไรมากแค่ไหนแล้ว ติดตามมาดูด้วยกันได้เลยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ ที่ Channel Piggy Things ของหมูหมู วันนี้คือวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบ ครับ ผมจะมาอัปเดต BLOCKBANK กันต่อครับ แล้วนี่ก็คือวิดีโอตอนที่ สอง ครับ สำหรับแพลตฟอร์มนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในแพลตฟอร์มจ่ายหนัก แล้ว run จ่ายผลตอบแทนได้ดีมากนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเขาจ่ายเงินออกมาไม่มีสะดุดเลยนะครับ ผมถอนเงินเนี่ยได้รับเงินแบบความเร็วแสงทุกวันนะครับ จ่ายอยู่ที่วันละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือถือว่าเยอะมากเลยนะครับ เขาจ่ายในเทอมยาว สี่สิบ วันครับ ถ้าได้เพื่อนถอนทุกวันก็จะได้ผลตอบแทนออกมาทั้งหมด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ คิดเป็นกำไรสุทธิก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สอง เท่าใน สี่สิบ วันนั่นเองครับ งั้นณตอนนี้เนี่ยเขาจ่ายมาแล้ว สิบแปด วันครับ ถ้าใครได้ตามลงทุนนะครับ พร้อมๆกับผมตั้งแต่ช่วงแรก ซึ่งผมก็ inbox ไปเตือนเพื่อนหลายคนส่วนตัวนะครับ ให้เข้ามาเล่นกันก็น่าจะถอนเงินออกมาได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ซึ่งอีกนิดเดียวนะครับ ก็จะ บี อี พี แล้วด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าเขาก็จ่ายออกมาได้ดีและรวดเร็วมากนะครับ การถอนเงินแต่ละวันนั้นนะครับ ก็ไม่มีสะดุดเลยครับ กดปุ๊บนะครับ เงินเข้าปั๊บแบบความเร็วแสง งั้นเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมารีวิวการถอนให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าเขาก็จ่ายกันดีตามปกตินะครับสำหรับใครนะครับที่ได้ใช้ Ethereum ส่งเข้าไปลงทุนที่นี่เนี่ยก็จะพบว่าเขามีการปรับอัตราการถอนขั้นต่ำเพิ่มขึ้นนะครับเป็น ยี่สิบ ดอลลาร์ต่อครั้ง ซึ่งถือว่า rate สูงมากเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นผมแนะนำนะครับ ถ้าใครใช้ Ethereum ลงทุนให้ไปเปลี่ยนนะครับ เขาจะมี Exchange ได้นะครับ คือเอาผลตอบแทน Ethereum เนี่ยไป convert ไปเป็น Bitcoin ได้นะครับ แล้วถอนเป็นช่องทางอื่นแทน ซึ่งจะทำให้เพื่อนๆถอนเงินได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ เขาเพิ่มปุ่มเข้าไปภายในแล้ว เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูตอนที่ล็อกอินเข้าไปข้างในนะครับสำหรับ BLOCKBANK ตัวนี้ก็มีโอกาสครับที่เขาจะสามารถ run จ่ายต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าทีมแอดมินที่อยู่เบื้องหลังเขาก็เป็นทีมเดียวกันกับที่ run จ่ายในตัว X มาก่อนนะครับ ซึ่งเขาก็ทำผลงานออกมาได้ดีนะครับ และผมก็มีความลับจะมาบอกเพื่อนๆด้วยนะครับ ว่าทีมงานนี้เนี่ยนอกจาก BLOCKBANK ตัวนี้แล้วเนี่ยเขายัง run แพลตฟอร์มอื่นด้วยนะครับที่จ่ายผลตอบแทนได้อย่างมั่นคง แล้วก็โลดแล่นอยู่บนตลาด HYIP มาแล้วหลายเดือนนะครับ ซึ่งผมก็ต้องบอกเลยว่าผลงานของทีมงานนี้ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับยังไงก็รอติดตามดูนะครับว่าสำหรับ BLOCKBANK ในรอบนี้จะ perform ผลงานออกมาได้ดีมากแค่ไหนนะครับ ใครที่ตามมาเล่นก็ตั้งตั้งแต่แรกก็ถือว่าสบายไปแล้วนะครับ ถอนออกมาตอนนี้จะคืนทุนกันแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็จะได้เก็บเกี่ยวกำไรต่อไปได้เรื่อยๆครับถ้าใครนะครับใช้คริปโตลงทุนในช่วงนี้ผมก็ต้องบอกเลย เพื่อนๆจะได้รับกำไรมากกว่าปกตินะครับ เพราะว่าในช่วงประมาณ สิบแปด วันที่แล้วเนี่ยราคา bitcoin หรือราคา Ethereum ต่างๆเนี่ยอยู่สูงกว่านี้ค่อนข้างเยอะนะครับ bitcoin จะใกล้ๆ สองหมื่น ดอลลาร์นะครับ ถ้าเพื่อนๆส่ง bitcoin เข้าไปลงทุนช่วงนั้น แล้วมาถอนเงินในช่วงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะได้จำนวน bitcoin มากกว่าปกติครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่า BLOCKBANK นะครับเขารับการลงทุนแบบ float rate Crypto นั่นเอง ซึ่งนี่ก็เป็นข้อดีประการหนึ่งของการลงทุนในแพลตฟอร์มที่เป็น float rate นะครับ float rate จะมีค่าเหมือนกับเราเอา bitcoin หรือคริปโตที่ส่งไปลงทุนเนี่ยไปขายออกณราคาตลาดในวันที่เราลงทุนนะครับ แล้วส่วนณวันที่เราถอนเงินเนี่ยมันเหมือนกับเราได้ซื้อคืนในราคาถูกลงนะครับ ก็ทำให้เวลาถอนเนี่ยเราจะได้จำนวน bitcoin หรือจำนวน Ethereum ที่เราไปลงทุนเนี่ยมากกว่าเดิมค่อนข้างเยอะครับ เพราะว่า bitcoin ราคาลงมาจากจุดสูงสุดณตอนนี้ก็น่าจะ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ สมมุติว่า bitcoin อยู่ที่ สองหมื่น เหรียญใช่ไหมครับ ตอนนี้ลงมาเนี่ยเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน เหรียญ ก็เท่ากับลงมา สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาเราถอนผลตอบแทนเนี่ยเราจะได้จำนวนคริปโตออกมามากกว่าปกติประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อพูดให้เห็นภาพนะครับ สมมติว่าณ bitcoin ราคา สองหมื่น เหรียญ เราถอนเงิน สองร้อย ดอลลาร์ เราจะได้ bitcoin ออกมาในจำนวน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ครับ แต่ถ้าเราถอนเงินขณะที่ bitcoin ราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ เราจะได้ bitcoin เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง ครับ ซึ่งจำนวน bitcoin ที่เราได้จะเพิ่มขึ้นนะครับ เหมือนเราได้เก็บ bitcoin ในราคาถูกลงนั่นเองนะครับ อ่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ส่งเงินเข้ามาลงทุนเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงเวลาถอนเงินเขาจ่ายดีใช่ไหมครับ เอา payment proof นะครับ หลักฐานการจ่ายไปช่วยโพสให้เขาสักนิดหนึ่งนะครับ ที่ห้อง Telegram Chat ซึ่งเข้าได้นะครับ ทางขวาบนของเว็บไซต์ครับ กดคลิกเข้าไปก็จะเห็นห้องแชทนะครับ มีนักลงทุนประมาณเกือบๆ หนึ่งพัน ชีวิตนะครับ ก็เอาหลักฐานการจ่ายอะไรไปโพสต์สักนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยก็จะช่วยกระตุ้นบรรยากาศการลงทุนนะครับ ก็ทำให้แพลตฟอร์มนี้มีโอกาสจ่ายผลตอบแทนต่อไปได้นานยิ่งขึ้นครับ เอาละครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนล็อกอินเข้าไปสู่ Member Area นะครับ มาอัปเดตยอดลงทุนของผมและรวมทั้งมารีวิวการถอนด้วยกันครับ ผมเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในหน้านี้นะครับ ด้านล่างเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นปุ่มใหม่ที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งคือปุ่ม Exchange ปุ่มนี้นะครับ ถ้าใครใช้ Ethereum ลงทุนนะครับ แนะนำให้เข้าไปเลยครับ พอกดเข้าไปเนี่ยเขาจะมีให้เราแลกเปลี่ยนเหรียญที่เรามีเนี่ยไปเป็นสกุลที่เราต้องการนะครับ ซึ่งผมก็แนะนำให้เพื่อนๆเอา Ethereum ที่ได้เนี่ยเปลี่ยนเป็น Bitcoin เลยนะครับ แล้วก็ถอนออกมาเป็น Bitcoin จะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็มาเลือกสกุลที่เราต้องการจะแลกเปลี่ยนด้านบนนะครับ ซึ่งถ้าใครลงทุนด้วย Ethereum เขาจะมี Ethereum ให้กดด้วยนะครับ พอกดเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาใส่จำนวนที่ต้องการแลกทางฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับ แล้วก็มากดเลือกนะครับว่าเราต้องการจะแลกเปลี่ยนเป็นอะไร แล้วก็กดปุ่ม Exchange ซึ่งใช้งานง่ายนะครับ เพื่อนๆลองเข้ามาเล่นดูครับ รู้สึกว่าเอ่อเมื่อวานผมลองแลก Ethereum ดูนะครับ เปลี่ยนเป็น Bitcoin เนี่ยเขาไม่ได้คิดค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็คือเรียกว่าแฟร์ๆมากนะครับ ก็มากดแลกให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ไปตั้งค่าเลขที่กระเป๋าสำหรับถอนเงินด้วยนะครับ ก็จะอยู่ตรงบริเวณ Setting ตรงนี้ เพื่อนๆก็จะสามารถถอนคริปโตสกุลที่เราแลกเปลี่ยนออกมาเนี่ยได้ตามปกตินะครับ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวมาดูผลตอบแทนกันสักนิดหนึ่งนะครับ ในหน้า History นะเพื่อนๆจะเห็นว่าประวัติการถอนย้อนหลังของผมนะครับ เนี่ยเขาก็จ่ายดีมากตามปกตินะครับ มี transaction batch ปรากฏขึ้นมานะครับ ทุกรายการนะครับ อันนี้จ่ายดีมากเลยนะครับ ผมได้รับเงินหมดแล้วนะครับ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามารีวิวการถอนกันสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าเขาก็จ่ายดีตามปกติครับ อ่ะ ตอนนี้ผมมี Bitcoin นะครับ อยู่ใน Account ประมาณ เก้าสิบ กว่าดอลลาร์นะครับ กด Withdraw เลยครับ เดี๋ยวเรามาถอนกันให้ดูเห็นๆเลยนะครับ จากนั้นก็มากดเลือกช่องทางเป็น Bitcoin ซึ่งผมมีอยู่ เก้าสิบห้าจุดหนึ่งสอง ดอลลาร์ครับ ใส่จำนวนให้เรียบร้อยนะครับ ผมขอถอนทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Withdraw ครับ จากนั้นก็มีหน้า confirm ขึ้นมาให้เห็นนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าจำนวน bitcoin ที่จะได้นะครับ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าสองเก้าหนึ่งสี่สอง ครับ เขาคำนวณให้ตาม rate ตามราคาตลาดนะครับ อย่างตอนนี้ bitcoin ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย กว่านะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าจำนวน bitcoin ที่เราจะได้รับจริงเนี่ย มันก็จะได้มากกว่าก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ ซึ่งหมายความว่าถ้า bitcoin ยิ่งราคาลง เรายิ่งได้ประโยชน์นะครับ อ่า อันนี้ก็ถือว่าเยี่ยมไปเลยนะครับ กดปุ่ม confirm ครับ เอาละครับ เพื่อนๆจะเห็นแถบสีเขียวปรากฏขึ้นมาพร้อม Batch ไอ ดี นะครับ นี่บอกเลยว่าสุดยอดจริงๆนะครับ เงินเข้ามาแล้วแบบความเร็วแสงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาตรวจสอบที่ Trezor กันนิดหนึ่ง อ่ะ เพื่อนๆจะเห็นนะครับ ยอดเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวนี้เลยนะครับ ยังขึ้น unconfirm อยู่เลย ซึ่งจ่ายโดย BlockBank นะครับ ในจำนวนนี้เลยนะครับ เป๊ะๆ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าสองเก้าหนึ่งสี่สอง คิดเป็นเงินไทยนะครับ ประมาณ สองพันแปดร้อยห้าสิบแปด บาท จ่ายเข้ามาภายใน หนึ่ง วินาที หลังกดส่งคำสั่งถอนนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเทพจริงๆนะครับ จ่ายผลตอบแทนออกมาได้ดีขนาดนี้นะครับ ยังไงท่านเพื่อนๆจะเล่นในช่วงนี้ก็ใช้เงินที่รับความเสี่ยงได้ ส่งเข้ามาเล่นกันแล้วกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ว่าระยะเวลาคืนทุนของเราเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบ วันครับ เพราะว่าเราถอนเงินวันละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไงก็ลองบริหารความเสี่ยงให้ดีนะครับ ด้วยเงินที่สามารถรับความเสี่ยงได้ อ่ะ แล้วยังไงนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดวิดีโอของผม อย่าลืมกด Subscribe Channel Piggy Things ของหมูหมูของผมด้วยนะครับ ผมยังมี Piggy Things Telegram Channel แล้วก็ Facebook Fanpage มาให้เพื่อนๆได้กดติดตามครับ ไปติดตามให้ครบทุกช่องทางนะครับ จะได้รับทราบข่าวสารอย่างทันท่วงที สำหรับวันนี้ผมขออัปเดตแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ สำหรับ BlockBank ครับ สุดยอดแพลตฟอร์มจ่ายหนักครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ